สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะพามาชมที่ดินนะคะ ในสนามกอล์ฟนอร์ธเทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับค่ะอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แปลงที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะคะ คือแปลงหมายเลขที่ สิบสี่ ค่ะ เนื้อที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวา ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ อยู่ติดถนนเมนหลักนะคะ ทางไปคลับเฮาส์ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่คือคลับเฮาส์นะคะ ถนนหน้าแปลงก็กว้างมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ คือบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะ หากท่านใดสนใจที่ดินแบ่งขายในสนามกอล์ฟนอร์ธเทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ แปลงนี้หน้าแปลงอยู่ติดถนนเมนหลักทางไปคลับเฮาส์นะคะ และท้ายแปลงนะคะอยู่ติด lake นะคะ และวิวสนามกอล์ฟค่ะ แปลงนี้แนะนำเลยค่ะ สวยมากๆค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ